ดีจังเลยนะนุกแถวบ้านแกเนี่ยมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลย
จริง สงสัยต้องรบกวนแกทุกวันแล้วแหละ
ได้เลยไม่มีปัญหา ถ้าพวกแกจะกินอะไรอ่ะก็บอกล่วงหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันซื้อมาให้
โอ้ยไม่ต้องวุ่นวายหรอกแกกินอะไรอ่ะพวกฉันก็กินได้หมดนั่นแหละไม่เรื่องมาก
แต่มันมีคนที่เรื่องมากนะสิ
แหม ไม่ต้องแซวฉันเลย ก็ฉันกินยากนี่ ไม่ได้กินทุกอย่างเหมือนที่พวกแกกิน
ฉันรู้ แต่แกก็ช่วยลดความเรื่องมากลงหน่อยก็ดีนะ มัวแต่รอแก ฉันกลัวสักวันฉันจะมาทำงานสาย
เออเออเออฉันรู้แล้วแหละ จะเรื่องมากให้น้อยลงแล้วกัน
ให้มันจริงนะแก แค่ฝากนกหิ้วมาทุกเช้าก็เกรงใจมันจะแย่แล้ว
อืม ยังไงฉันก็ฝากแกถ่ายรูปอาหารมาให้ฉันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวฉันจะเลือกให้มันเร็วขึ้น
ให้มันจริงเถอะ ฮัลโหลหมวย
แกเลือกได้หรือยังเนี่ย ฉันส่งรูปให้ไปตั้งนานแล้วนะ
เออแป๊บหนึ่งฉันไล่ดูอยู่
ของคนอื่นเขาได้หมดแล้ว เหลือแค่ของแกเนี่ย
ก็ฉันกำลังดูอยู่นี่ไง ใจเย็นสิ แล้วที่ร้านเขาใช้ใบกะเพราแดงหรือใบกะเพราขาวอะ
โอ๊ย อะไรของแกเนี่ย ฉันจะไปรู้เหรอ
ก็ฉันชอบใบกะเพราแดงมากกว่า มันอร่อยกว่านี่ แกถามที่ร้านให้หน่อยสิ
งั้นแกก็ถามแม่ค้าเอาเองแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวฉันให้แกคุยเลย
เออเออเออฉันเอากะเพราหมูสับแหละ ไม่มีน้ำใจเลย ถามให้หน่อยก็ไม่ได้
นี่แกคิดดีๆนะ ว่าฉันไม่มีน้ำใจ หรือแกต่างหากที่ไม่เคยเกรงใจคนอื่นอะ
ใจเย็นๆนุกทำไมวันนี้มาช้าจังล่ะเกือบสายแล้วนะเนี่ย
นั่นดิ คงกินไม่ทันแล้วมั้ง ได้เวลาเริ่มงานแล้วเนี่ย
ก็หมวยนะสิ ฉันทั้งไลน์ทั้งโทรมาถามว่าจะกินอะไร ก็เรื่องมากลังเลอยู่ได้ สุดท้ายฉันก็ต้องเสียเวลารอผัดกะเพราให้
แล้วไงอ่ะ เพื่อนกันช่วยกันแค่นี้ไม่ได้หรอ
ถ้าเป็นแบบเนี้ยที่หลังแกก็ไปซื้อเองเถอะ แกจะเลือกมากเท่าไหร่ก็ตามใจแกเลย ต่อไปฉันจะไม่รับออเดอร์จากแกแล้ว
เออคราวหน้าก็ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เฮ้ยเรื่องแค่นี้เองอ่ะพวกแกก็ใจเย็นๆกันก่อนดิจะทะเลาะกันทำไม
ฉันไม่เย็นละมะเดื่อ
ตั้งแต่นี้ไป แกไม่ต้องมาคุยกับฉันแล้วนะ
เออ ไม่คุยก็ไม่คุย ฉันไม่สนหรอก
เฮ้ยได้ไงอ่ะพวกฉันหาเงินซื้อกันมานะ
ทำไมอ่ะ ฉันแค่ขอกินไม้เดียวเอง นี่เหลือตั้งหลายไม้ เออ แล้วนี่พวกแกจะสั่งชานมไข่มุกไหม
น่าจะสั่งนะ
มันมีโปรซื้อ3แถม1นี่ ฉันขอแก้วแถมได้ปะ
คือ
พวกแกก็ได้คนละแก้วอยู่แล้วนี่ ฉันเสียสละกินแก้วแถมให้เลยนะ กลัวจะแบ่งกันไม่ลงตัว ฉันเอาชานมไข่มุก brown sugar นะ ขอบคุณมาก ฝากด้วย นุ่นนุ่น จะไปไหนอ่ะ
จะไปเข้าห้องน้ำอ่ะทำไมเหรอ
อืมฉันฝากทิ้งหน่อยสิ
อืมอืม
มาเดือ ฉันฝากเอาอันนี้ไปส่งแผนกบัญชีหน่อยสิ
เออแต่ฉันจะไปแผนกจัดซื้อนะ
แหมไหนๆก็จะออกไปอยู่แล้ว เดินเลยไปนิดเดียวเอง อ่ะ ฉันฝากหน่อยนะ
นี่ถ้าฝากเข้าห้องน้ำฝากหายใจได้ก็คงฝากไปแล้วมั้ง วันๆแกไม่คิดจะทำอะไรเองบ้างหรือไง
แล้วแกจะมายุ่งอะไรด้วยอะนก ฉันฝากมาเดือเพื่อนฉันไม่ใช่แก มาเดือไม่เห็นจะพูดอะไรเลย
หัดเกรงใจคนอื่นเขาบ้างเหอะ
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันเลยเพื่อนกันทั้งนั้น
ฉันไม่ใช่เพื่อนมัน
ฉันก็ไม่เอาคนอย่างแกเป็นเพื่อนหรอก
นุ่น นี่แกมีรถแล้วเหรอ
ใช่เพิ่งซื้ออะเวลามาทำงานจะได้เดินทางสะดวก
ดีแล้ว งั้นไว้ฉันขอติดรถกลับบ้านด้วยดิ เรากลับทางเดียวกันนี่
อืมก็ได้ถ้าจะกลับวันไหนก็บอกด้วยละกัน
ทุกวันเลยได้ปะ ไม่ได้หรือไง
ได้
แล้วตอนเช้าอ่ะแวะไปรับฉันมาออฟฟิศด้วยสิ
ไม่เอาอะแกแต่งตัวนานจะตายขืนออกช้ามีหวังรถติดแน่
แหม ก็รอฉันแป๊บเดียวเอง เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
อืมงั้นแกก็อย่าช้าจนฉันสายแล้วกัน
นุ่นนี่แกจะกลับกี่โมงเนี่ย
น่าจะอีกสักพักอะงานฉันยังไม่เสร็จเลย
แกก็รีบๆหน่อยแล้วกันนะวันนี้ฉันมีนัดเดี๋ยวไปรอที่รถ ช้ามากเลยอะแกฉันรอตั้งนาน
ฉันรีบสุดๆแล้วเนี่ยไปเหอะ
ช้าจริง ฮัลโหลค่ะพี่ปอน ก็จองรอบ2 ทุ่มนั่นแหละเดี๋ยวหมวยใกล้ถึงบ้านแล้วเนี่ย เอารสชีสแล้วกันเอาเป็นถังใหญ่เลยนะเออแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มรสหวานไปด้วย เออพรุ่งนี้มารับฉันด้วยนะ
ขอบคุณสักคำยังไม่มีโคตรแย่เลย ฉันโคตรเบื่อหมวยเลยตอนเนี้ยเกินเยียวยา
ก็ฉันบอกพวกแกแล้วไงว่าหมวยมันเคยเกรงใจใครซะที่ไหนล่ะ
คือฉันก็สงสัยนะว่ารถฉันหรือรถมันกันแน่
ก็ทำเหมือนฉันสิเลิกคบมันไปเลยเรื่องจะได้จบ
แต่ยังไงมันก็เพื่อนนะเว้ย คบกันมาตั้งนานอ่ะ
ใจจริงฉันโคตรอยากด่ามันเลยคันปาก
ก็เพราะคำว่าเพื่อนกันนี่แหละมันถึงได้ได้ใจไง
ฮัลโหล
นี่แกอยู่ไหนแล้วเนี่ยออกมาหรือยัง
ก็ฉันไลน์บอกแกไปแล้วไงว่าฉันต้องไปรับแฟน
ไลน์อะไรของแกฉันไม่เห็น
ก็ไลน์ไปตั้งแต่เมื่อคืนแกยังกดอ่านอยู่เลยไม่ใช่หรอ
ไม่รู้แหละ ฉันคงเผลอกดไปโดนอ่ะ นี่แกเห็นแฟนสำคัญกว่าเพื่อนเหรอ แกรีบมารับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่อะมาเองแล้วกันวันนี้ฉันไม่สะดวก
เดี๋ยวนี้แกเอาแต่ติดแฟนนะนุ่นไม่มีน้ำใจให้เพื่อนบ้างเลยอะแบบนี้มันใช้ได้เหรอวะ
แล้วแกอะเคยเกรงใจหรือว่าเห็นฉันเป็นเพื่อนบ้างไหมฉันไม่ใช่คนขับรถของแกนะเว้ย ติดรถกลับบ้านทุกวันค่าน้ำมันฉันก็ไม่เคยขอให้แกช่วยช่วยมีความเกรงใจและก็ให้ความเป็นส่วนตัวกันบ้างเหอะ ไม่ใช่เอาแต่สั่งสั่งสั่งแกติดรถไปด้วยฉันก็ลำบากใจนะเวลาจะไปไหนมาไหนอะ
เราเป็นเพื่อนกันอะเรื่องแค่นี้ช่วยกันไม่ได้เหรอวะ
ยิ่งเป็นเพื่อนกันนี่แหละก็ยิ่งต้องเกรงใจกันบ้างสิ
ได้ งั้นจากนี้ก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันเลยจะได้สบายใจกันทั้งคู่
เออเลิกคบกันไปเลยฉันก็ไม่แคร์คนอย่างแกหรอก
จำคำพูดของแกไว้เลยนะนุ่น เฮ้ยยังดีนะเนี่ยที่ฉันมีแกเป็นเพื่อนอยู่
อืมอืม ยังไงอ่ะก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมทั้งหมดนั่นแหละ
เป็นเพื่อนกันทั้งหมดอะไรล่ะนุกกับนุ่นมันไม่เห็นฉันเป็นเพื่อนเรามั้ง
แกอ่ะก็ต้องใจเย็นๆดีหมวยพวกมันก็มีเหตุผลของมัน แกต้องรู้ตัวด้วย
รู้ตัวอะไรฉันทำอะไรผิดฉันก็ยังเห็นทุกคนเป็นเพื่อนเหมือนเดิมนะ
บางทีอ่ะแกก็ทำตัวไม่ดีก็ต้องปรับตัวเองบ้าง
เรื่องอะไรฉันต้องปรับอ่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
แกก็หัดยอมรับตัวเองบ้างสิวะ
มาเดือแกก็หาว่าฉันผิดอยู่ฝ่ายเดียวไปบอกพวกมันบ้างสิ
แกนี่นะ มันก็เรื่องของแกแล้วกัน
นะแกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเงินเดือนฉันออกฉันรีบคืนให้เลย
เงินตั้ง5,000อ่ะฉันไม่มีให้ยืมหรอกฉันเองก็ต้องมีเรื่องให้ใช้เหมือนกัน
งั้นแบ่งมาให้ฉันสัก3,000หน่อยได้ไหม มีแค่แกเนี่ยที่เป็นเพื่อนแท้ของฉันฉันถึงได้กล้ายืมไง นะมาเดือนะ
แล้วแกจะเอาเงินไปทำอะไร
คือ ฉันสั่งของออนไลน์ไว้อะ กระเป๋าคอลเลคชันใหม่ ฉันไม่มีเงินจ่ายเขาเดี๋ยวของต้องโดนตีกลับแน่เลย
เอ้า ถ้าไม่มีเงินจะไปสั่งของฟุ่มเฟือยแบบนั้นทำไมอ่ะ
เอ้าก็ฉันอยากได้ปะวะฉันยืมแต่ฉันก็คืนไม่ได้มาแบมือขอเงินแกสักหน่อยทำไมแกขี้งกจังวะ
จะมาหาว่าฉันขี้งกไม่ได้ปะฉันเองก็ต้องใช้เงินดูแลคนในบ้านเหมือนกันอ่ะ
นี่แกกำลังจะบังคับให้ฉันเลิกคบแกอีกคนเหรอ
เลิกคบได้ก็ดี เพื่อนอย่างแกมีก็เหมือนไม่มีอยู่แล้วนี่
มาเดืออุตส่าห์คบแกต่อให้โอกาสแกปรับปรุงตัวแต่ดูเหมือนคนอย่างแกคิดไม่ได้สินะ
นี่พวกแกลุมฉันเหรอคิดว่าตัวเองดีตายแหละ
อย่างน้อยพวกฉันก็ไม่ได้ไร้จิตสำนึกแบบแกละกัน
แกเอาแต่โทษคนอื่นอ่ะ เคยโทษตัวเองบ้างปะ
แล้วขอร้องนะเลิกอ้างคำว่าเพื่อนสักทีเหอะคนเป็นเพื่อนกันเขาไม่เอาแต่ได้และเห็นแก่ตัวฝ่ายเดียวหรอก
แต่เอาจริงๆอ่ะก็อยากสงสารมันอยู่นะ
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกช่างมันเถอะ
ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันไปเอง ค่ะหัวหน้า
ตัว present ที่คุณส่งมาให้ฉันน่ะ คุณได้ปรึกษาคนอื่นบ้างไหม
ไม่ได้ปรึกษาใครค่ะ หนูทำคนเดียว
งั้นก็หัดถามคนอื่นบ้างสิ ที่ทำมามันผิดหมดเลย
ค่ะ หมวยขอโทษนะคะ
ไปพวกเรากลับบ้านไปหาอะไรกินกัน เดี๋ยวฉันไปส่งพวกแกเอง
ในที่สุดหมวยก็โดนไล่ออก
แต่ฉันก็แอบเคืองมันอยู่นะ มันไปบอกหัวหน้าว่าฉันน่ะสอนมันทำ present ผิดๆอีก
โอ้ยตอนมันทำเคยถามคนอื่นที่ไหนล่ะ พอจะสอนก็ไม่ฟัง
ตอนทำงานมันก็มีเราคอยช่วยมันทำตลอด พอไม่มีพวกเราแล้ว งานมันก็เลยเละเทะเป็นโจ๊กแบบนี้ไง
ฉันก็ไม่คิดเลยนะว่ามันจะเป็นคนแบบเนี้ย
แกไม่ต้องไปซีเรียสหรอกมะเดื่อ เราหวังดีกับมันจะตาย สุดท้ายก็ได้แค่นี้แหละ
ฉันก็คิดว่าหมวยมันคงจะปรับปรุงตัวเราไปหางานที่ใหม่ได้นะ
ฉันว่าต้องปรับเยอะเลยแหละ คืนยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ อยู่ที่ไหนก็ไม่รอดหรอก
ก็แค่หวังว่ามันจะปรับปรุงตัวได้อะ
ได้เวลาทำงานแล้ว ไปทำงานกันเถอะปะ